วันนี้เรามาอีเกียนะคะ นางพามากินข้าวในวันเกิดนะ ที่อีเกียไหนเดี๋ยวจะถ่าย food court อีเกียให้ดู คือแบบอาหารมีแต่อาหารอร่อยเลยทั้งนั้นเลยที่เนี่ย Hi everyone Happy birthday myself 28 ปีแล้วจะถึง ถ่ายตัวเองอะนะ วันนี้นางพามากินข้าวอยู่ที่อีเกียว่าแดดแดดแดด นางพามากินข้าวอยู่ที่อีเกียแล้วก็จะมาซื้อของเข้าไปบ้านด้วยบางอันที่มันไม่มีพามาเดิน แต่อีเกียที่เนี่ยเดินหลายชั้นมาก ถ้าใครจะเข้าห้างหรือเข้าอะไรต้องสแกนทุกครั้งนะก่อนเข้าห้างเขาจะให้สแกนคล้ายๆถ้าบ้านเราก็เรียกเหมือนไทยชนะ แต่ที่เนี่ยก็จะเป็น Health Kiss ของเบจิง เราต้องสแกนทุกครั้งก่อนเข้าไปนะ โอเคเราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์ตัวเองด้วย เราก็จะเดินขึ้นไปนะ เราชอบการ create ของการนี้มากเลยอะแบบเอาของมาขายตรงนี้ได้เลยอะ ตรงที่ขึ้นบันไดเลื่อนโคตรเท่อะเจ๋งละ คือที่ไทยน่าจะทำเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเราไม่เคยไปอีเกียที่ไทยเลย อันนี้ครั้งแรกที่มาอีเกียที่จีนนะ เราจะไป food court ข้างบน นี่ คนเยอะนะ ไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะ คนเยอะ ตัว ช่วงเที่ยงอ่ะคนจะเยอะมากที่เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารว่าอาหารจะเป็นยังไงนะ
排队距离，
เอออาหารจะมีป้ายอาหาร
除用餐外，全程佩戴口罩。谢谢。亲爱的顾客，为了您在疫情期间的安全，请您确保您和他人保持1米的排队距离，
<laughs> Yeah, busy ก็จะมีอาหารลดราคา 9.9 หยวน
除用餐外，全程佩戴口罩。
แล้วก็มีเค้ก สปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย
谢谢。亲爱的顾客，
ก็มีไก่
为了您在疫情期间的安全，
39 หยวน
请您确保您和他人保持1米的排队距离，
ช่วงเที่ยงเนี่ยคนเยอะมาก
除用餐外，
เดี๋ยว
全程佩戴口罩。
หาที่นั่งยากอ่ะ
谢谢。
เดี๋ยววันเกิดเรา กิน ข้าวเนื้อ แล้วก็มีเค้กแล้วก็มีอะไรไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรชิมเค้กอะไรสักอย่าง นอกนั้นก็มีนะ Happy birthday to me นะคะ มากินที่อีเกียนะจ๊ะ น้ำราสเบอร์รี่ แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าน่ากินมาก เขาเรียกว่าอะไร shrimp cake อะไรสักอย่าง น่าจะเป็นแบบขนมปังของทอดกรอบของเด็กๆ แล้วก็ช็อกโกแลตเค้ก นางก็เอาสลัดกับขนมปัง แล้วก็แซลมอน แล้วก็ชีสเค้กของนาง